สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับผม พีพีวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม
นี่ตรงนี้ได้
GTA สามโกงแล้วก็
ตัว
พี่เช้ากับพ่อเจ้าก็ไปที่ตัวเช้าก็
ฟรี ของผม GTA สาม ไม่รองรับแต่มันจะรองรับ
เดี๋ยวพี่เช้าสามารถเรียนอะไรหรือเปล่า
กับอันนี้นะ อ่าค้นหาเว็บ
ขอเกือบลืมแล้วจิ
G ไปเลย
เอาพี่
แกไปเร็ว
อ่าแล้วก็พิมพ์ประมาณนี้กดไปไปเลย
เดี๋ยวทำหมอทำหมอทำให้นะมัน
อย่าลืมกันเลยปัว
เจ็บก็เลื่อนลงมา
ที่ไปเล่ในในในหุ้นนั้น
ไอ้ตรงนี้ไหมครับนะเว็บนี้นะกดเข้าไป
ก็มันมีหุ้นไฟเซอร์อยู่ วัคซีนไฟเซอร์เข้าตลาดหุ้นนะ
ก็เลื่อนลงมา
เดี๋ยวมันแนวโน้มวัคซีนไฟเซอร์อย่าง ก็ราคาหุ้นนั้นอย่างดีอยู่ปีหน้าเพราะว่า
ให้เราโหลดสองอันนี้นะ
ต้องฉีดถึงสามเข็ม พอถ้าผ่านไปสี่เดือนแล้วภูมิ
อันนี้ไม่เกี่ยวให้เราโหลดสองอันนี้
ภูมิจะลด
เกว่าจินจีน้องลุยจองไอ้ที่โรงงานตักซินะเดี๋ยวที่โรงงานตักซินะตั้งแต่เดือนมกราถึงการนี่พี่ชายทำอันนี้ให้ได้ก่อนได้เลยถึงแกก็ไปชี้เนี่ยตัวเจ้า
อ่าผมก็โหลดแล้วนะฮะ ก็ ประมาณนี้อ่าโหลดแล้วฮะ โอ บี วี ไฟล์ไม่เยอะนะฮะ
ฉีดก่อนแล้ว
เออเจ็ดร้อยหก เอ็ม บีเอง
ลูกมาก็ต่อได้พี่
นะครับนะก็
ลองจะดู
แต่แต่ คนแก่ลูกศิษย์เป็นนั้นเอ็กซ์ตร้าก่อน
เสียงไม่ก็ดีนะติดเสมหะอยู่นะฮะ
โอ้เลยกันนะนกที่ขึ้นโอ้ที่ไปเลี้ยว
เออเอ็กซ์ตร้าคนแก่
อ่าก็
คนแก่กับคนเป็นโรคเจ็บโรค
อ่าพอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมกดออก
โอ้ถ้ากับเป็นโรเราจำดวงมันมีโรประจำดวงมัน
แล้วก็ไปโหลดแอปนี้มา จาก Play Store นะฮะ
ดื้อยังไม่ไปชี้ดันแกล้งกันว่างอีได้ยอมไป
อ่า Play Store พิมพ์ไปตามนี้เลยพิมพ์ไปว่า
ตัวหน้าเอาตรงไอ้ปักหัวไปกันนั่นได้เลยกัน
แซด เอ นะฮะ
แล้วแกเป็น
มาที่ดาวน์โหลด
ความดันคนเนี้ย โอ้นั่นหนึ่งเลยเลย เยอะ
ก็ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ
โรคความดันเบาหวานไขมัน
มันไม่เกี่ยวใช่ไหมใช่มันไม่เกี่ยว
ผมมันในหัวเท้า
แต่ใจ
ก็ลบไปเลยลบทิ้ง
โดน
จุ๊บไปเลย
นั่นจะที่ต่อต้าไม่ต้าที่บ้านส่งแก
ซ่อนมัน
ที่เหลือไม่ค่ายเลยสักคนเดียวไม่รู้เก็บเลย
เออก็ว่าจะเล่นไหมเดี๋ยวก็ว่าเก็บแม่ไม่เบื่อนะเพลแล้วคนมาจะไปขายเก็บร่อง
เออมึนนิดหนึ่ง ก็กด
แกบอก
ดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ไปเลย
แบบยาก
เจ็บ กด
ถ้าคนที่ที่โนแวคเข้มแรงนั้นเข้มที่โรคมันจะไม่ไกลไม่ไม่ได้
restore กด
พวกเมย์มันพวกไอ้แป้งอะเดือนนี้เดือนหน้าพวกเมย์จะจีนู่น เรื่องมันก็ที่เล็กจ้า
คนแก่ที่เต้าเร็วคลิปขึ้นนะ
แล้วแมวก็ไอ้โอ๊คที่ขึ้นคนเกลีห้าแล้วตอน
พอกดเสร็จแล้วนะครับก็
เดินได้เจ็ดพันเท่าไหร่เป็นอะไรยังอ่ะตอนนั้น
ก็กดเสร็จ นะฮะ
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะว่าไฟล์ตรงนี้มันจะหายไปนะเพราะ
ว่าวันเดียวกันไหมว่าเรา
เจ็ดผันเรือมึงอาผันเรือ
ว่า
หน่วยเจ็ดหนึ่งสองศูนย์หน่วยบอกว่าดับเบิลยูเจ็ดหนึ่งสองศูนย์
มันผมซ่อน นะพอลงเสร็จแล้วก็
ปี
มากดแค่มากดที่ไฟล์นี้นะฮะ
เจ็ดผันว่า
เจ็ดพันโรยี่
โอ้จะมักเก๋ๆกันนี่ไก่ไปขาเส้นเราเรา
จึ๊บ
วันเดียวกันนี้มันหยุดนะ
ก็
เจ็ดหนึ่งสองศูนย์
กด อันแรก
โดนได้
กด
อ่า
กดค้างที่ไฟล์นี้นะฮะ
ไอ้เดี๋ยวนะ
จึ๊บ
ที่ได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสอง
อ่าชิบช่องคน
กด copy
เออนี่ไง เออ
อ่าแล้วก็กด
เรือ
ข้างบน
เอา
กด
อันดับคิวจองวัคซีน
Android
ดับเบิลยู เจ็ดหนึ่งสามสอง
โอบี
ไม่บอกว่าอะไรแบบนั้น แต่ไอ้น้อง
น่าจะก็ความข้าวตอนที่ว่ามันแก่ๆนั่นคิวอยู่นี่
กดตรงนี้นะฮะ จึ๊บกดวางจึ๊บ รอแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ไอ้น้องไอ้น้องรู้สึกมันบอกเรา บอกว่าเอ็กซ์ต้าไอ้น้องมีนะนะ
ก็ผมไม่ตัดต่อเนาะ
ถ้าว่าได้สองเข็มนี่ก็ดีนะจ้าสองเข็ม เข็มที่สามไฟเซอร์ดูแล้ว
ก็โหลดไปเลยนะฮะรอให้มันโหลดเสร็จนะฮะ ก็ผมใช้ Samsung เอ สอง เอส นะฮะ แล้วก็กด พอวางเสร็จแล้วใช่ไหมกดออก กดกดอ่ะเข้าเกมเลย ถ้ามันเกมแบบนี้กด play นะฮะกดไอ้สีเขียวๆจึ๊บกดไป อ่ะถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ แป๊บนึงครับผมผมขอโทษนะผมเผลอตัดต่อนะฮะ
น้องทราบว่าอะไรเนี่ย
ก็
เลยว่าเดี๋ยวชื่อไม่ได้เอามาใช้นะ
กด กดข้างหลังนะฮะ
ที่แกคือว่าแบบรอเลยในวัน อย่างจากนั้นเลย ไม่ต้อง
อ้ายไม่เล่นได้จริงนะฮะ เล่นได้จริงไม่โม
หมูหยอดเลยนะ
อยู่อย่างตรงเตะ ตรงเตะ
ขอเปิดแสงก่อนนะครับ แสงน้อยจึ๊บ ประมาณอุ้ยเสบปาก ประมาณนี้ก็พอแล้ว อ่าเดี๋ยวเล่นให้ดูนะเล่นได้จริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีโม อ่า ก็กดสตาร์ทเกม
เก๊กก็มีเล่นตัวแล้วหมดเราจะไม่เป็นว่าเลยตอนนั้นเรียบร้อย
ก็กด อ่ามันมีเซิร์ฟมาเล่นด้วยนะฮะ
ยิงละ
นี่
โอเคแล้ว
นี่คือเซิร์ฟปลดล็อกทุกอย่างนะ
แต่ตื่นได้วันนี้จะบอกตำรวจจับเสียเออ
อัน
เปิดอาบน้ำให้มันนอนไข่โดงเลย
เออไม่ใช่
ก่อนดึกกับเมื่อคืนนะ
นี่คือเซิร์ฟปลดล็อกทุกอย่างฮะ
รับแต่บนรถนะ
ให้คลิกอันที่สองนะฮะ
อุ้มลง
จึ๊บ จึ๊บ กด yes กดตรงนี้ โอเคกดจึ๊บ ไม่มีเด้งเลยนะฮะ เข้ามาแล้ว ก็ปรับมุมมองก่อน โอเค ขับรถได้นะทำอะไรได้นะ แล้วก็ปลดล็อกให้ทุกเมือง ทุกคนลองดูว่าเราอยู่เมืองไหน จี ที เอ มือถือมันก็ดีนะเพราะว่ามันซูมแผนที่ได้โคตรโกง
ถ้ามันหน้าเราเนี่ยมันลงได้ไปศึกษากันเลย
เรา
บ่ายโมงไม่มีเหรอ
เราไม่ได้อยู่เมืองอื่นนะเราอยู่เมืองอื่นนะผมย้ำ
ไม่มีมันไม่น่าจะได้ได้
ทุก คน
ไปสามอาทิตย์
คนเรารู้แล้วว่าเราอยู่เมืองอื่น
หมดเก็บบนนั้นเก้าสิบโลอาทิตย์เดียวน่าจะไปทำเลย ตอนเรียนไม่
เออติดมันอยู่บ้าน
เราเอารถไหนดี มันก็จะมีรถนะฮะให้เราเลือก คันนี้
ใช่
รถทุกคนบางครั้งอาจจะไม่เหมือนนะฮะ มันมันวิ่งทำไมที่น้ำทำไม มากดี ทุกคนรู้ไหมครับว่ามีคนที่ชื่อว่าพม่า gta สามด้วยนะโอ๊ย อะไรเนี่ยมันทำทำคลิปอยู่มันเป็นคนเถือก ไอ้มะกรอก โอเค ทุกคนทำไมภาพแปลกๆอะ ภาพแปลกวะ แบบนิดนึง มันดูแปลก
โอ้รู้นี่ก็เตือนแบบนี้ ทุกวัน
Shadow Bird อ๋อนี่ไงภาพไม่แปลกครับ ทำไม มันชอบหาเรื่องไง เอ็ม บี ซี เอาเอาเอายิงกันใหญ่แล้วมันมันมั่วแล้ว ทุกคนทำไมมันยิงกับผม ไม่เข้าใจเลย ต้องรีบแล้ว มาแก้ให้หน่อย เออ ทุกคนมีแต่รถเท่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โห รถนี้ก่อนดีกว่าครับ รถไม่เท่ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ เฮ้ย เอาทางตั น ทางตันถูกปิดครับ โอ๊ย ลดเรื่องนิดหน่อย วิ่งเข้าไปในครัวเลย เอ๊ะ เอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเพลงมันว่ะ เออไม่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 เอ๊ะ เรียบร้อย
รถไฟฟ้า
เมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะฮะ เออเราอยู่เมืองที่สามนะฮะเห็นไหม
เราก็ถึงเรื่องสิบโลพอ
เมื่อกี้เรียบร้อยเลยแตกเลยนะฮะ
ว่าไปอย่างนี้
เมื่อกี้ตัวแตกอะ แต่โชคดีเขามีอาวุธ
ว่าสิบห้าโล
ทุกคนก็เล่นแบบทุกอันได้เลยนะสวัสดีก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายอ้ายเผลอ โอ้ย ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย